16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2ครบ
เข้า ดักตรงนั้นนะพี่ เข้าไปทางนั้น จะเข้าตรงนี้ไปยืนดักตรงประตู
โอ้ตายแล้วลูก
ปีนเข้าเลย
เพราะว่ามันไม่กล้าเข้า
แล้วเราจะแยกตัวผู้อันนั้นได้ไงอะคะ
อ๋อ มันตัวสีจะไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวบอกให้ดู
อ๋อเขาไล่ได้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่เขาต้อนได้ครับผม
ให้เขาอยู่ด้วยกันก่อน